ครับบังเอิญถ้าหากท่านเข้ามาล็อกอินแล้วนะครับ มีเรื่องจำหลายเรื่องจำเป็นจะต้อง ลืมนะครับลืมรหัสผ่านว่าเอ๊ะมันเข้ายังไงไม่ได้ จำไม่ได้นะครับก็ ลืมติ๊กว่าจดจำตรงนี้ไว้เนาะ เราก็มีวิธีนะครับโดย จะลงทะเบียนใหม่อีกก็ จะไปซ้ำกันอีก ก็ใช้วิธีลืมแจ้งลืมรหัสผ่านนะครับ สมมติเมื่อกี้ผมใช้ชื่อว่าสุขสันต์เนาะ สุขสันต์ จะพิมพ์ username ก็ได้หรือเป็น e mail ก็ได้นะครับ ก็ทำการส่งไป ตอนนี้ผมใช้ e mail ที่ชื่อว่าสุขสันต์ @hotmail นะครับ ก็ได้ ส่งไปยังเมลแล้วนะ ผมก็ขออนุญาตเปิดเมลนะครับ ของผมนะครับ ซึ่งเมลเนี่ยมันก็อาจจะ ไปอยู่ที่ junk mail เพราะว่ามันเป็นเมลที่มันอาจจะไม่รู้จักนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปเซตบอกว่า not junk นะไม่ใช่ junk mail นะครับ ก็ขึ้นไปอยู่ที่เมลปกติ เสร็จแล้วก็อันนี้ถ้าเป็น Hotmail นะถ้าเป็น Google Mail ก็อาจจะไปอยู่ถังขยะอะไรเงี้ยนะครับลองหาดู หรือไม่งั้นก็อาจจะอยู่ ในส่วนของ เมลปกติ เมื่อกี้นี่ตัวไหนมัน จำรหัสไม่ได้อ๋อตัวนี้นะครับ พอเสร็จแล้ว junk mail ก็จะส่งมาอยู่เมลปกตินะครับ ก็จะมีลิงก์ให้คลิกนะครับทีนี้ท่านก็คลิกลิงก์ตัวนี้นะครับเพื่อเข้าไปยืนยัน คลิกลิงก์ตรงนี้นะครับก็จะ redirect ไปนะครับ ก็กำหนดรหัสใหม่เลยนะครับเมื่อกี้ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เปลี่ยนใหม่เลยเป็น1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ ปุ๊บก็จะบันทึกนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนเมลเก่าละแล้วก็กลับไป แล้วก็จะลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเตือนนะครับหรือตัวส่ง e mail ส่งรหัสผ่านเข้า e mail ของเรากรณีที่เราลืมนะครับแล้วก็เราลืมบอกให้ระบบจำเราไว้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ